สวัสดีครับ วันนี้ความเป็นมาขอเสนอ ประชาอุทิศฝั่งธนนะครับผม ประชาอุทิศฝั่งธนบุรีนั้น ถือเป็นพื้นที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่มากแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ตามตรอกซอกซอย ถนนรอง มีโครงการจัดสรรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลจากการเดินทางสะดวก ใกล้ย่านพระประแดง ใกล้ทางด่วนสุขสวัสดิ์ สามารถเดินทางได้ทั่วพื้นที่กรุงเทพได้อย่างสะดวก หรือจะข้ามไปยังเขตพื้นที่อุตสาหกรรมของจังหวัดสมุทรปราการ โดยย่านประชาอุทิศฝั่งธนบุรีนั้น ได้รับอิทธิพลความเติบโตมาจากฝั่งพระประแดงสมุทรปราการพอสมควร นอกจากนี้ในพื้นที่ใกล้เคียงเช่น ย่านท่าข้าม ย่านพระรามสอง ก็มีอุตสาหกรรม กิจการขนาดเล็กและขนาดกลาง เกิดขึ้นจำนวนมาก ทำให้ความต้องการที่อยู่อาศัย ที่เก็บสินค้าในพื้นที่บริเวณนี้และใกล้เคียงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ย่านพื้นที่ประชาอุทิศจึงเป็นย่านที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ในทุกระดับ ความหมายนะครับของคำว่าทุ่งครุ คำว่าทุ่งหมายถึงที่ราบโล่ง คำว่าครุหมายถึงภาชนะสารชนิดหนึ่ง ใช้ตักน้ำรูปกลมๆ เมื่อความหมายทั้งสองมารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นพื้นที่ราบโล่งใช้สารภาชนะตักน้ำรูปกลมๆ จากความหมายดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าในอดีตท้องที่เขตทุ่งครุนี้เป็นที่ราบโล่ง มีแม่น้ำหลายแห่ง เหมาะแก่การเพาะปลูก ปัจจุบันนะครับ ย่านประชาอุทิศ ยังคงเป็นย่านที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โรงเรียนอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนราชบูรณะ วัดทุ่งครุ โรงเรียนทุ่งครุ สำนักงานเขตทุ่งครุ เป็นต้น โดยพิกัดที่ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางสำคัญ และเป็นที่รู้จักของคนย่านฝั่งธนบุรีคือ ประชาอุทิศเก้าสิบ ประชาอุทิศเจ็ดสิบหก ประชาอุทิศแปดสิบหก และประชาอุทิศหกสิบเอ็ด ซึ่งมีตลาดขนาดใหญ่ มีสถานที่หลายแห่งจำนวนมาก หมู่บ้านจัดสรร พร้อมกับถนนที่เชื่อมได้หลายเส้นทางในย่านประชาอุทิศ ไม่ได้มีโครงการเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ มีเฉพาะร้านค้าสะดวกซื้อ ศูนย์กลางแห่งช้อปปิ้งเอนเตอร์เทนเมนต์ คนย่านประชาอุทิศจะต้องเข้าไปใช้บริการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง เทสโก้โลตัสบางปะกอก และบิ๊กซีพระประแดง เพราะพื้นที่ย่านประชาอุทิศ เป็นถนนขนาดเล็ก ไม่เอื้อต่อการพัฒนาศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในพื้นที่ ขณะที่บริเวณรอบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีธุรกิจค้าขายขยายตัวมาก เพื่อรองรับความต้องการของนักศึกษา คณะอาจารย์ บุคลากร เช่น อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม บ้านเช่า ร้านชาบู ปิ้งย่าง ร้านกาแฟ เป็นต้น อนาคตของย่านประชาอุทิศเรานะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ซึ่งปัจจุบันคือเส้นทางเตาปูนบางใหญ่ ตามแผนพัฒนาจะมีส่วนต่อขยายฝั่งใต้ ซึ่งจะวิ่งต่อจากสถานีเตาปูนไปทางรัฐสภาแห่งใหม่ที่เกียรติกาย ผ่านย่านสำคัญที่เมืองเก่าเขตดุสิตเขตพระนคร ย่านสามเสน บางลำพูผ่านฟ้าวังบูรพา ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามายังใจกลางพื้นที่ฝั่งธนบุรีวงเวียนใหญ่ ผ่านสำเหร่ จอมทอง ดาวคะนอง บางปะกอก แยกประชาอุทิศฝั่งธน ผ่านเขตราษฎร์บูรณะ ชานเมืองด้านทิศใต้ของกรุงเทพ ก่อนเข้าสู่อำเภอเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ สิ้นสุดที่บริเวณกาญจนาภิเษกใกล้สะพานกาญจนาภิเษกรถไฟฟ้าสายสีม่วงฝั่งใต้อาจเป็นจุดสำคัญของย่านจอมทอง ดาวคะนอง บางปะกอก และประชาอุทิศ ถนนหลักๆสำคัญสำคัญของเส้นประชาอุทิศคือ หนึ่ง ถนนประชาอุทิศ สอง ถนนพุทธบูชา สาม ถนนครุใน สี่ ถนนเลียบทางด่วน